สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับหนิงอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนในช่อง Ning Diary นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนจากที่หนิงทำคลิปซื้อลอตเตอรี่ญี่ปุ่นแล้วนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้หนิงก็จะมาสอนวิธีตรวจลอตเตอรี่นะจ๊ะทุกคน อันนี้คือหนิงซื้อมาหนึ่งใบนะจ๊ะทุกคน ก็คือประกาศผลแล้วเมื่อวันที่ห้า เมษายนที่ผ่านมานะจ๊ะทุกคน ในคลิปนี้หนิงก็เลยจะมาทำวิธีการตรวจลอตเตอรี่ด้วยตัวเองนะจ๊ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวงั้นเป็นว่าเราไปลุ้นลอตเตอรี่ไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของหนิงแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ จะกดเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าลุ้นลอตเตอรี่ญี่ปุ่นนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เลื่อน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 แล้วก็เข้า คลิปของหนิงนะจ๊ะทุกคนที่เป็นลุ้นลอตเตอรี่ญี่ปุ่น ตรงเนี้ย กดเลยนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะแล้วก็ ไปที่ ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนหนิงทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหรือจะเข้า คลิปนี้ก็ได้นะจ๊ะทุกคนหนิงก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน ก็เข้าไปที่ เข้าเน็ตเลยนะจ๊ะเปิดเลยนะจ๊ะทุกคน เปิดจ้าแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้คือหน้าลอตเตอรี่ญี่ปุ่นนะจ๊ะทุกคนเป็นก็คือจะไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยให้เราเลือกนะจ๊ะทุกคน ก็คือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเป็นคันจิอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับลอตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นแบบลุ้นหรือว่าแบบขูดอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือจะเป็นหน้าตาลอตเตอรี่นะจ๊ะทุกคน ก็คือบางคนเขาก็ไม่ไม่มีเวลาไปซื้อเขาก็จะซื้อผ่าน แอปอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะทุกคนก็คือสั่งซื้อได้นะ โอเคจ้ะทุกคนแล้วเราก็ไปกดที่ ลูกศรที่เป็น เป้านะจ๊ะทุกคนเป็นกลมๆมีลูกศรตรงนี้นะจ๊ะทุกคนเพื่อจะเข้าไปตรวจลอตเตอรี่ที่หนิงซื้อมานะจ๊ะทุกคนก็คือแบบลุ้นอย่างเงี้ย เข้ามาปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้านี้แล้วเราก็มาดูว่า ไอ้ผลเนี้ยมันจะมีมันจะไม่มีแค่ลอตเตอรี่ที่แบบลุ้นนะก็คือจะมีทั้งลอตโต้ บิงโกห้าอะไรเงี้ยพวก ผลต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะจ๊ะทุกคน แต่ของหนิงตรงนี้ก็คือจะเข้าเป็น ฮาคาระคุจิอันนี้ทุกคน กดไปที่สีฟ้านะอันนี้คือให้ดูก่อน จะ ดูจ้าแล้วก็ เราจะตรวจรางวัลแล้วก็กดตรงเนี้ย สีฟ้า ทาคาราคุจิ กดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ หน้านี้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับลอตเตอรี่ ซึ่งลอตเตอรี่ญี่ปุ่นก็คือ อันแรกลอตเตอรี่ญี่ปุ่นก็จะมีจัมโบ้นะจ๊ะทุกคน คือจัมโบ้จะมีด้วยกันห้าครั้ง คือปีหนึ่งมีด้วยกันห้าครั้ง ก็คือจัมนิวมัตสึจัมโบ้ก็คือจัมโบ้ปีใหม่ ซึ่งจะมีรางวัลใหญ่ถึงเจ็ดร้อยล้านเยนนะ ก็คือเป็นรางวัลใหญ่สุด ซึ่งไอ้รางวัลตรงเนี้ยลอตเตอรี่ตรงเนี้ยเราสามารถซื้อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะจ๊ะทุกคน ส่วนครั้งที่สองก็จะเป็นวาเลนไทน์จัมโบ้ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่กุมภาถึงมีนา แล้วต่อไปครั้งที่สามก็จะเป็นดรีมจัมโบ้ อันเนี้ยสามารถซื้อได้ถึงเมเมษาถึงพฤษภา แล้วอันที่สี่ก็คือซัมเมอร์จัมโบ้ ซึ่งซัมเมอร์จัมโบ้ตรงเนี้ยซื้อได้ตั้งแต่กรกฎาถึงสิงหา ก็คือเป็นช่วงซัมเมอร์นะจ๊ะทุกคน และสุดท้ายก็คือฮาโลวีนจัมโบ้ ก็คือจะซื้อได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหนิงเคยถูกนะรางวัลเลขท้ายสามตัว โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจกันเลยดีกว่า ไปที่จัมโบ้นะจ๊ะทุกคน เราก็ดูที่วันที่นะจ๊ะทุกคน วันที่ตรงเนี้ยเห็นไหมล่าสุดที่มันอัปเดตก็คือวันที่สิบสองเดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนี่ก็คือเป็นของวาเลนไทน์จัมโบ้นะจ๊ะทุกคน ซึ่งไอ้ที่หนิงตรวจก็คือเป็นวันที่ห้านะ อันนี้ก็คือยังไม่ใช่นะ แล้วก็กดกลับออกไปก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็มาเข้าอันที่สอง ดูนะจ๊ะทุกคน เลื่อนลงมา วันที่ประกาศผลก็คือสิบสองเดือนสามเหมือนกัน ยังไม่ใช่นะจ๊ะ เพราะว่าเราจะตรวจวันที่ห้าเดือนสี่ แล้วก็กดกลับออกไปนะจ๊ะ แล้วก็เข้าอันที่สาม ไปเลยจ้ะ อันที่สามก็คือเป็นวันที่ห้าเดือนสี่นะจ๊ะทุกคน แต่ตรงเนี้ยพอเราดูวันที่เสร็จแล้วเราก็จะมาดูไอ้จำนวนครั้ง ครั้งที่เราตรวจลอตเตอรี่ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งตัวเนี้ยมัน มันคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งก็คือยังไม่ใช่นะทุกคน ก็คือให้ดู ดูแล้วครั้งที่ประกาศผลด้วยนะทุกคน ดูจ้า จะแบ่งเป็นช่องเป็นช่องนะ ก็คือยังไม่ใช่ แล้วก็จะตรวจดูนะจ๊ะทุกคน แล้วกลับกลับออกมาแล้วก็ไปเข้าอันที่สี่ ไปต่อเลยจ้า อันที่สี่ก็คือสังเกตดูก็คือวันที่ห้า เดือนสี่เหมือนกัน แล้วก็ครั้งที่ประกาศผลก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คืออันนี้ก็คือใช่นะจ๊ะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ กดเข้าไปตรวจรางวัลกันเลยนะจ๊ะทุกคน กดเข้ามาแล้วเราก็ตรวจสอบดูว่า เช็คตาม เนี้ยหรือว่า ครั้งที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกาศผลวันที่ ห้า เดือน สี่ ปี สาม แล้วเราก็ดูว่าสามารถขึ้นเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือน สี่ ถึง สิบเอ็ด เดือน สี่ ปีหน้าก็คือสามารถเก็บไว้ได้ปีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่งประมาณ สามพัน มังนะจ๊ะทุกคน ก็คือชุดที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ดูเลขชุดของเรา ก็คือ ห้าสิบเจ็ด ก็คือยังไม่ใช่นะ แล้วเลขลอตเตอรี่ก็คือ หนึ่งสองสี่สามสามสาม แต่ของหนิงจะเป็น หนึ่งสองสามหนึ่งสามห้า ก็คือยังไม่ใช่นะทุกคน ก็คือไม่ถูกนะจ๊ะ รางวัลที่หนึ่ง แล้วรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งพันมังก็คือ ต้องเลขชุดเท่าเลขชุดเหมือนกันนะ ก็คือ ยี่สิบห้า เลขใกล้เคียงก็จะลอตเตอรี่ก็จะเป็น หนึ่งสองสี่สามสามสอง หรือว่า หนึ่งสองสี่สามสามสี่ ก็ได้นะ อันนี้คือเลขรางวัลใกล้เคียง ก็คือจะได้ไป หนึ่งพัน มัง ส่วนรางวัลใกล้เคียงอีกอันหนึ่งก็คือ สิบ มังนะจ๊ะทุกคน สิบ มังก็คือ เลขชุดไม่ต้องเหมือนก็ได้นะ ก็คือไม่ต้องเป็นชุดที่ ยี่สิบห้า จะเป็นชุดที่เท่าไหร่ก็ได้นะ ขอแค่ว่าเลขลอตเตอรี่เหมือนกัน กับรางวัลที่หนึ่งก็คือ หนึ่งสองสี่สามสามสาม อันนี้คือถึงจะเลขชุดไม่เหมือนแต่เลขลอตเตอรี่เหมือนก็ได้ไป สิบ มังนะจ๊ะทุกคน ถ้าเป็นอันที่สอง รางวัลที่สองก็คือ สามสิบ มัง อันนี้คือไม่ต้องดูเลขชุดลอตเตอรี่ก็ได้นะจ๊ะทุกคน ก็คือเขาไม่ เขาจะตรวจแค่เลขลอตเตอรี่ ซึ่งตรงนี้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์หกแปด ซึ่งของนี้เป็น หนึ่งสองสามหนึ่งสามห้า ก็ยังไม่ถูกนะ แล้วก็รางวัลที่สามก็จะเป็นเลขท้ายสามตัวหนึ่งมัง สี่สามหก ของหนิงเป็น หนึ่งสามห้า ก็ยังไม่ใช่ รางวัลที่สามตัวที่สี่ รางวัลที่สามตัวที่สองก็คือ หนึ่งแปดหก ของหนิงเป็น หนึ่งสามห้า ก็ยังไม่ใช่ รางวัลที่สี่เลขท้ายสองตัวคือ ห้าเจ็ด ยังไม่ถูกนะจ๊ะทุกคน รางวัลที่สี่อีกก็คือ เก้าสาม ก็ยังไม่ถูกอีกนะจ๊ะทุกคน แล้วรางวัลที่ห้าก็คือเลขท้ายหนึ่งตัว ก็คือห้านะจ๊ะทุกคน อันเนี้ย ของหนิงมีห้านะ เลขท้ายหนึ่งตัวก็คือถูกนะจ๊ะทุกคน ถูกไปสองร้อยเยน อันนี้คือซื้อมาสองร้อยถูกสองร้อย อันนี้คือเลขท้ายหนึ่งตัวก็ได้นะ ส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวอย่างเงี้ย สามมัง ก็คือ สามตัว เอ้ย เลขท้ายสี่ตัว สี่สองหกสาม ไม่ถูกจ้า ห้าหนึ่งเจ็ดหก ไม่ถูกจ้า ห้าหนึ่งแปดสาม ไม่ถูกจ้า เจ็ดสองสี่หนึ่ง ไม่ถูกจ้า สรุปก็หนิงก็ถูกแค่เลขท้ายหนึ่งตัวคือเลขห้านะจ๊ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะตรวจลอตเตอรี่ ก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะจ๊ะทุกคนก็คือสามารถดูได้ถึงจะเป็นภาษา ภาษาญี่ปุ่นเป็นคันจิอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถตรวจสอบได้ ก็คือใช้ skill การเดานะจ๊ะทุกคนคือนิงก็ไม่ได้อ่านออกทุกคำนะคือนิงก็เดาเหมือนกัน แต่นิงก็ ตอนเข้าแรกๆนิงก็งงนะแต่นิงก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะจ๊ะทุกคนก็คือ สังเกตเลขเอาอย่างเงี้ย อืมแล้วก็ช่องแรกก็คือลำดับรางวัล ช่องที่สองก็คือจำนวนเงินที่ได้นะและช่องที่สามก็คือเลขลอตเตอรี่แล้วก็เลขชุดที่เขาประกาศผลนะจ๊ะทุกคน ก็คือดูแค่นี้ไม่มีอะไรมาก แต่ที่สำคัญคือต้องตรวจสอบดีๆนะว่า ข้างบนรายละเอียดอย่างเงี้ย ตรงกับในลอตเตอรี่ที่เราให้มาไหม ว่าเป็นวันที่ประกาศผลตรงไหม เป็นเลขจำนวนครั้งที่ประกาศผลตรงไหมนะจ๊ะทุกคน อืม ก็คือตรวจสอบแค่นี้ แล้วเราก็ไปสามารถขึ้นเงินได้เลยนะจ๊ะทุกคน ไม่ยากไม่ยาก แทนสรุปนี้ก็ถูกรางวัลนะจ๊ะทุกคน เลขท้ายหนึ่งตัวสองร้อยเยนนะจ๊ะทุกคน คือปกติส่วนมากแล้วหนิงต่อเดือนหนิงจะซื้อประมาณสองใบสามใบก็คือไม่เกินนี้นะจ๊ะทุกคน ถ้าเป็นเลขลอตเตอรี่จัมโบ้อย่างเงี้ยหนิงก็จะซื้อครั้งหนึ่งหนิงก็จะซื้อแค่สามใบนะจ๊ะทุกคนคือไว้ลุ้น คือเลขลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเวลาเราซื้อเราสามารถใครที่อยากอยากซื้อเยอะๆก็สามารถซื้อได้นะจ๊ะทุกคน คือจะมีเป็นชุดหนึ่งชุดจะมีสิบ สิบใบนะจ๊ะทุกคน ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อแบบคะค้าเลขหรือว่าซื้อแบบเรียงชุดเรียงอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะทุกคน บางคนซื้อแบบซื้อแบบชุดเดียวชุดเดียวกันอย่างเงี้ย สมมติห้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ยซื้อมาทั้งชุดเลย ก็คือเลขข้างหลังจะได้เรียงตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะจ๊ะทุกคน ก็คืออย่างน้อยก็คือจะถูกใบหนึ่งแหละเลขท้ายหนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นแบบซื้อค้าอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่ดวงนะคะทุกคน ก็คือตรงเนี้ยลอตเตอรี่ญี่ปุ่นเราไม่สามารถเลือกเลขเองได้นะจ๊ะ ก็คือเขาจะหยิบให้ ซึ่งตรงนี้เขาก็หยิบให้หนิงนะจ๊ะ อันนี้คือดวงล้วนๆเลย แต่ส่วนมากแล้วหนิงก็จะถูก ซื้อมาสองเงี้ยหนิงก็จะถูกใบหนึ่ง หรือซื้อมา อันนี้คือโชคดีคือซื้อมาหนึ่งใบและถูกหนึ่งใบนะจ๊ะทุกคน อันนี้ดวงจริงๆ และส่วนมากก็จะถูกเลขท้ายหนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคน แต่มีช่วงหนึ่งที่ถูกรางวัล ตอนนั้นหนิงถูกจะเป็นรางวัล รางวัลใหญ่ก็คือจัมโบ้ก็คือฮาโลวีนจัมโบ้นะจ๊ะทุกคนที่หนิงถูกเลขท้ายสามตัวก็คือประมาณหนึ่งมังนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็รู้สึกดีแล้ว ก็คืออย่างน้อยก็ได้มังหนึ่งซื้อมาสามร้อยได้หนึ่งหมื่นเยนนะจ๊ะทุกคน แต่อันเนี้ยส่วนมากหนิงจะได้สองร้อยอะบ่อยมากจริงๆ ประมาณเดือนหนึ่งหนิงซื้อครั้งหนึ่งแหละแบบซื้อไว้ลุ้นติดกระเป๋าไว้อย่างเงี้ย อันนี้ความเชื่อนะจ๊ะทุกคนก็คือทำไมหนิงถูกหวยจัง บางคนอาจจะสงสัย ก็คือหนิงบูชาเนี่ยนะจ๊ะทุกคนปีเสีย ก็คือ แล้วแต่คนจะเชื่อนะ ก็คือหนิงก็ซื้อเรื่อยๆแหละแต่แบบเพิ่งซื้อมา เพิ่งจะเริ่มหัดซื้อลอตเตอรี่ญี่ปุ่นก็ประมาณ ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะจ๊ะทุกคนประมาณสิงหา ก็ซัมเมอร์จัมโบ้อย่างเงี้ย แล้วก็เลยซื้อมาเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นแบบมินิ ไม่ได้แบบไม่ใช่รางวัลใหญ่แต่เป็นแบบมินิไว้ลุ้น ซึ่งเดือนหนึ่งมินิจะมีอยู่สองครั้ง แล้วมันจะออกทุกๆวันศุกร์ บางวันมันก็จะออกวันจันทร์อย่างเงี้ยทุกคน แล้วแบบสมมติออกประกาศผลวันศุกร์ปุ๊บ แล้ววันจันทร์ก็สามารถไปขึ้นเงินได้อย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าเป็นจัมโบ้ก็คือจะมีตามวันที่เขาระบุให้ให้สามารถซื้อได้ แล้วก็ รางวัลใหญ่ ซึ่งรางวัลใหญ่ก็จะเป็น ไอปีใหม่นะจ๊ะทุกคนก็คือ นิวมัตสึจัมโบ้นะจ๊ะทุกคนก็คือรางวัลใหญ่สุดก็คือเจ็ดร้อยมัง ซึ่งอันนี้ก็ยากอยู่เพราะว่าเราไม่สามารถเลือกเลขเองได้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวนิงมีอะไรให้ดู คือทุกคนนิงซื้อแบบเยอะมากแล้วแบบ อันนี้คือไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้คือหนิงซื้อทุกเดือนทุกคน อันเนี้ยไม่รู้หนิงหนิงชอบสะสม อันที่ไม่ถูกแล้วหนิงก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยทุกคน เก็บไว้ อย่างนี้นะจ๊ะทุกคนที่หนิงเก็บไว้ อันนี้ก็คือที่ไม่ถูกนะ <laughs> ที่ไม่ถูกหนิงก็จะเก็บไว้ คือ เดือนหนึ่งจะซื้อประมาณสองใบ แล้วก็ถูกใบหนึ่งเหลือใบหนึ่งถูกใบหนึ่งเหลือใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะทุกคน แล้ว ตรงเนี้ย นี่คือดูลายให้ทุกคนสังเกตดูลาย มันจะประมาณนี้ เดี๋ยวหนิงเลือกให้ดู มันจะมีทั้งแบบหนึ่งร้อยเยนแล้วก็แบบสองร้อยเยนนะจ๊ะทุกคน เนี่ย จะเป็นลายการ์ตูนลายอันเนี้ย ส่วนจัมโบ้ อันเนี้ยวาเลนไทน์จัมโบ้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นรูปหัวใจ เนี่ยมันจะบอกตรงเนี้ยว่า วาเลนไทน์จัมโบ้ อืมตัวเนี้ยคือสามร้อยเยนนะจ๊ะทุกคนหนิงเก็บไว้หนิงสะสมไว้ เต็มเลยจ้า สองร้อยเยนกับหนึ่งร้อยเยนก็คือธรรมดาปกติ จะมีแค่จัมโบ้ที่เป็นรางวัลใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น ฮาโลวีนจัมโบ้นะจ๊ะ อันนี้คือฮาโลวีนจัมโบ้นะหนิงซื้อมา ถ้าเป็นจัมโบ้หนิงจะชอบซื้อสามใบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปีใหม่นะจ๊ะทุกคน นิวมัสึจัมโบ้ อันนี้คือดิ่งไม่ถูกนะ ซื้อมาสามใบก็ไม่ถูกอันนี้ซื้อมาสามใบก็ไม่ถูกวาเลนไทน์ที่ดิ่งถูกก็จะมีรางวัลใหญ่จัมโบ้ที่เคยถูกก็จะมีไอ้ฮาโลวีนจัมโบ้และเวลาเราซื้อเราถูกรางวัลอย่างเงี้ยนะทุกคนเราก็สามารถไปขึ้นเงินได้ที่เคาน์เตอร์ที่เราซื้อ คือที่ซื้อลอตเตอรี่จะมีอยู่ตามสถานีรถไฟหรือแบบตามห้างใหญ่ๆห้างเล็กๆก็มีบางพื้นที่แล้วเวลาเราไปขึ้นเงินอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะให้ใบเสร็จมาอันนี้คือสองร้อยเยนเขาก็จะให้มาแล้วอันเนี้ยที่หนิงบอกหนิงถูกรางวัลเนี่ยหนึ่งมังนะจ๊ะทุกคนหนิงให้ดูใบเสร็จหนึ่งมังนะจ๊ะทุกคนอันนี้คือฮาโลวีนจัมโบ้นะจ๊ะทุกคนอันนี้คือถ้าสมมติเราถูกรางวัลไม่เกินหนึ่งหนึ่งใบเราสามารถไปขึ้นเงินที่เคาน์เตอร์ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราถูกรางวัลเกินกว่าหนึ่งใบแต่ไม่เกินห้าใบอย่างเงี้ยก็สามารถขึ้นได้แต่ต้องร้านนั้นต้องมีป้ายติดบอกว่าสามารถขึ้นเงินได้ตั้งแต่ห้าหมื่นเยนขึ้นไปอันนี้ถึงจะได้แต่ถ้ามากกว่าห้าใบขึ้นไปอีกนะจ๊ะทุกคนก็คือต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคารซึ่งข้อดีของตัวนี้คือเวลาเราถูกรางวัลลอตเตอรี่เราไม่โดนหักภาษีอะไรเพิ่มนะทุกคนก็คือเขาจะหักภาษีจากไอ้ที่เราซื้อแล้วเนี่ยสมมติเราซื้อสามร้อยก็คือหักภาษีเรียบร้อยแล้วส่วนเวลาขึ้นเงินก็คือได้เงินเต็มจำนวนนะจ๊ะทุกคนก็คือไม่มีการคิดภาษีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยจบไปแล้วนะจ๊ะเรามาดูสะสมดูทุกคนดูจ้าอันนี้ไม่ถูกนะจ๊ะหญิงเก็บไว้นะจ๊ะมันจะมีหลายลายมากเลยคือแบบโขนนะจ๊ะทุกคนคือมีทั้งเดอะสตาร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยหญิงเก็บไว้หมดเลยอันนี้คือขูดอันไหนที่ขูดไม่ได้แต่เวลาหนิงซื้อเล่นหนิงเล่นอย่างเงี้ยหนิงเล่นแค่ใบสองใบนะไม่ได้เล่นเยอะอะไรตังค์ไม่มีเยอะขนาดนั้นจ้ะทุกคนเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงอันเนี้ยดูคุณดูแต่ละลายไม่เหมือนกันนะจ๊ะคุณดูนะจ๊ะอันนี้แมวจ้าเนี่ยคุณดูเขาน่ารักขนาดไหนแบบขูดเขาอันนี้คือเก็บไว้เดือนหนึ่งซื้อซื้อประมาณซื้อครั้งหนึ่งอะต่อเดือนอันนี้ที่สะสมไว้นี่ก็คือตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วก็สะสมมาอันที่ไม่ถูกอันเนี้ยแผ่นใหญ่ แล้วนอกจากนั้นนะคะทุกคนที่หนิงเคยเล่น อันนี้คือซื้อผิดแหละ แต่แบบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่พอมาเล่นดูมันก็คือ ลอตเตอรี่แบบเหมือนกันเหมือนการพนันบอลนะทุกคน อันนี้คือเป็นบิ๊ก เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบพนันบอลว่าเอ้ยไอ้ฝั่งนี้ได้ชนะเท่าไหร่อย่างเงี้ยหนิงก็งงเหมือนกัน แต่คืออันเนี้ย อันเนี้ยคือ <laughs> ไม่ได้ตรวจในเว็บนะทุกคนก็คือเราจะสแกนบาร์โค้ดตรงเนี้ยคือมันจะมีบาร์โค้ดให้สแกน ถ้าเป็นลอตเตอรี่ที่เป็น ลอตเตอรี่บอลนะจ๊ะทุกคน ก็คือสแกนบาร์ คิว อาร์ code ตรงนี้ เนี่ยถ้าเราถูกเราก็เขียนชื่อตรงนี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือนิงก็สแกนตรวจดูนะจ๊ะ คือบอลเล่นยังไงก็ไม่ถูก เราคือลอตเตอรี่ญี่ปุ่นคือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบขูด หรือว่าแบบลุ้นอย่างเงี้ย ส่วนมากคนจะซื้อแบบลุ้นซะส่วนใหญ่นะ แต่คือเราไม่สามารถเลือกเลขเองได้ ก็คือก็คือแล้วแต่ดวงนะจ๊ะทุกคน ดวงจริงๆ โอเคนะจ๊ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ ถูกนะ หนิงถูกนะ หนิงก็ถูกเลขท้ายหนึ่งตัว เดี๋ยวหนิงก็จะไปขึ้นเงินนะจ๊ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีข้อแนะนำอะไรยังไงหรือแบบ อยากให้หนิงทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็สามารถ เม้นบอกคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปได้นะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้หนิงต้องขอตัวก่อนนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนิงด้วยนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ
はい。はい。ですね。いちまいお預かりです。にばんの画面に表示されます。おお！
<laughs>
すごい。いちまい買っただけ？
はい。
いやー、すごい、強運。 <laughs> はい、ではいちまん円のお支払いですね。こちら袋ですね。ありがとうございます。すごい。超すごい。
ありがとうございます。